งานสนอพนมรุ้ง แนะนำมาจากเพื่อนๆของพี่บอย บอกว่าสมัยที่พี่บอยยังมีชีวิตอยู่ ผู้ชอบจะนับเลยเพลงนี้ ลืมมาเต้ตันกรอกเรื่อง
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ทางช่องรวมเรื่องราวหนังกลางแปลงของเราก็มีเรื่องราวของหน่วยหนังกลางแปลงอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่นะครับ นำมารีวิวหรือนำมาแนะนำกันคร่าวๆอีกหนึ่งหน่วยในวันนี้นะครับ ซึ่งหน่วยนี้ก็คือ นิวเอนก อินเตอร์สุรินทร์นะครับ ซึ่งเป็นหน่วยหนังกลางแปลงน้องใหม่นะครับที่ฉายด้วยระบบดิจิตอลนะครับ ซึ่งหน่วยนิวเอนก อินเตอร์นี้ก็เป็นหน่วยหนังที่มีหน่วยใหญ่นะครับเป็นรถ10ล้อนะครับ ขนอุปกรณ์ไปจนเต็มคันรถนะครับ สำหรับคลิปบางส่วนและก็ภาพประกอบในวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับทางทีมงานนิวเอนก อินเตอร์ด้วยนะครับ ที่ทางช่องของเราได้นำมาจัดทำเป็นเรื่องราวนะครับแล้วก็ นำมารีวิวนะครับให้แฟนๆ FC หนังกลางแปลงตัวจริงทุกท่านนะครับ ได้เลือกได้ชมนะครับ สำหรับในหน้างานปีนี้นะครับนิวเอนก อินเตอร์สุรินทร์ก็ มีหนังใหม่ๆไปคอยต้อนรับเจ้าภาพกันมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นไทยจีนฝรั่งหนังดีๆดังๆนะครับฉายพร้อมโรงใหญ่นะครับก็แนะนำกันเลยนะครับนิวเอนก อินเตอร์สุรินทร์นะครับ สำหรับ แฟนๆนะครับที่ชื่นชอบหนังกลางแปลงนะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับเพราะว่าทางช่องเราจะ เป็นช่องที่ทำเรื่องราวหนังกลางแปลงต่างๆนะครับ แล้วก็ มีการรีวิวหน่วยหนังนะครับสำหรับท่านเจ้าของหน่วยหนัง ทุกท่านนะครับอยากให้ช่องเราทำคลิปรีวิวให้สั้นๆนะครับก็ส่งภาพผลงานและก็คลิปวิดีโอบางส่วนนะครับส่งมาทางแชทแฟนเพจทาง Facebook ของทีมงานเรานะครับทางช่องเราก็จะทำคลิปมาลงที่นี่นะครับเป็นการรวบรวมหน่วยหนังกลางแปลงนะครับตอนนี้ก็รวบรวมได้แล้วประมาณ300กว่าหน่วยแล้วนะครับ ซึ่งทางช่องเราก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับเรื่องราวในวันนี้คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ